โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สี่ คืนวันศุกร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองนาฬิกา เซลตาบีโกพบกาดิส คืนวันเสาร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา มายอร์กาพบคิโรนา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เรอัลมาดริดพบเรอัลเบติส เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เรอัลโซเซียดาดพบแอตเลติโกมาดริด และเวลา สองนาฬิกา เซบียาพบบาร์เซโลนา คืนวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา โอซาซูน่าพบราโยบาเยกาโน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที แอตเลติกบิลบาวพบเอสปันยอน ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บียาเรอัลพบเอลเช่ และ สองนาฬิกา บาเลนเซียพบเคตาเฟ่ คืนวันจันทร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองนาฬิกา บายาโดลิดพบอัลเมเรีย